ทานบารมี เป็นบารมีที่จะส่งผลให้สมบูรณ์พร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติ ซึ่งทำให้ได้สร้างมหาทานบารมีได้ อย่างเต็มที่ และสร้างบารมีอย่างอื่นได้อย่างสะดวกสบาย เช่น เมื่ออานิสงส์จากทานบารมีส่งผล ก็จะทำให้ร่ำรวย ไม่ต้องเสียเวลาในการทำมาหากิน ถึงคราวนั่งสมาธิ ก็จะทำได้ง่าย ไม่มีเครื่องกังวลใจ และเข้าถึงทำได้อย่างรวดเร็ว เพราะการตัดใจสละของรักของหวงได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ทำให้สามารถปลดปล่อยวางอารมณ์ได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ทำให้ใจปลอดโปร่งใสสว่าง เหมาะต่อการทำใจหยุดใจนิ่ง ดังนั้น เมื่อจะทำทานทุกครั้งจะต้องรักษาใจให้ผ่องใส ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำแล้ว วิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ใจใส คือ การหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ฉะนั้นให้ทำใจหยุด ใจนิ่งเป็นประจำ อย่างสม่ำเสมอนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในนิธิกันตสูตรว่า บุรุษ ฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึก ด้วยคิดว่า เมื่อกิจที่จำเป็นเกิดขึ้น ทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้าง เพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้าง เพื่อเปลื้องหนี้บ้าง ในคราวทุพพิกภัยบ้าง ในคราวคับขันบ้าง ขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้ในโลกก็เพื่อประโยชน์นี้แล ขุมทรัพย์นั้น ย่อมหาสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมด ในกาลทุกเมื่อเสียทีเดียวไม่ เพราะขุมทรัพย์นั้น เคลื่อนจากที่ไปเสียบ้าง จดจำไม่ได้เสียบ้าง ถูกพวกนาคเคลื่อนย้ายเสียบ้าง ถูกยักษ์เคลื่อนย้ายไปเสียบ้าง ถูกทายาทอันไม่เป็นที่รัก ขโมยขุดเอาไปเสียบ้าง หรือในเวลาที่สิ้นบุญ ขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้น หายสาบสูญไปเสียบ้างก็มี ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใด เป็นสตรีก็ตาม เป็นบุรุษก็ตาม ฝังไว้ดีแล้วด้วยทานศีล ความสำรวม ความฝึกฝน ฝังไว้ดีแล้วในเจดีย์บ้าง ในสงฆ์บ้าง ในบุคคลบ้าง ในแขกบ้าง ในมารดาบ้าง ในบิดาบ้าง หรือในพี่ชายพี่สาวบ้าง ขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้ว ใครๆนั้นไม่อาจจะเอาไปได้ เป็นของที่จะติดตามตนไปได้ บรรดาโภคะทั้งหลาย ที่เขาจำต้องละทิ้ง มีแต่ขุมทรัพย์คือบุญเท่านั้น ที่เขาจะนำไปได้ ขุมทรัพย์ในที่นี้ พระพุทธองค์ทรงหมายเอาบุญกุศล คือ เมื่อได้ทรัพย์มาแล้ว ก็ต้องทำบุญใหม่เพิ่มทุกครั้ง จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทำให้มีขุมทรัพย์คือบุญ ติดตัวกันไปข้ามภพข้ามชาติ ซึ่ง ไม่ได้นำทรัพย์ฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา คือ ทำบุญกับเนื้อนาแล้ว ก็จะเป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ ซึ่งสามารถติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติได้ ไม่ว่าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา หรือสัตว์เดรัจฉาน บุญนั้นก็ยังตามเกื้อหนุน ให้มีความสุขตามอัตภาพที่พึงมีพึงได้ เราจะได้เห็นเพียงความสะดวกสบายในชาตินี้ แล้วทรัพย์ที่ได้มาไปใช้ทำอย่างอื่นหมด ต้องรู้จักนำออกให้ทาน สร้างบุญใหม่ด้วย เพราะบุญเก่าที่เราใช้ไปทุกๆวันก็มีสิทธิ์หมดได้ การให้ ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงแต่ฆราวาสอย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ แม้เป็นนักบวชก็ต้องทำเหมือนกัน เพราะการนำทานคือหนทางสวรรค์ และเป็นสิ่งจรรโลงใจ ที่จะทำให้เราปฏิบัติธรรม และสามารถเข้าถึงธรรมได้ อย่างสะดวกสบาย จะเป็นประเภท สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ปฏิบัติสะดวก บรรลุได้เร็ว ดังเช่น เรื่องราวของพระวิชิตเสนเถระ ซึ่งในอดีตชาติ พระเถระ ท่านเป็นผู้ที่ชอบสร้างบุญบารมี รักการนำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิ ปฏิบัติธรรมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อทำบุญคราใด ท่านก็จะอธิษฐานจิต ให้ได้ทำบุญในบุญญาเขต คือในพระพุทธศาสนาเสมอ แรงอธิษฐานนั้นก็เป็นจริงเรื่อยมา ทำให้ท่าน มีโอกาสสั่งสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัยแห่งการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าอัตถทัสสี ท่านก็ได้มาเกิดสร้างบารมีเช่นเดิม เมื่อโตเป็นหนุ่ม ก็เห็นการครองเรือนของเพื่อนบ้าน ที่ใช้ชีวิตด้วยความคับแค้น ก็เบื่อหน่ายกับชีวิต ที่ต้องอยู่คลุกคลีกับความเศร้าหมอง ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เลยตัดสินใจเข้าป่า บวชเป็นฤาษีใช้ชีวิตด้วยความสันโดษ ปรารถนาน้อย วันๆทำแต่ความเพียรบำเพ็ญพรต ปฏิบัติธรรมเท่านั้น นี่ก็ถือว่า เป็นนิสัยของบัณฑิตที่รักในการประพฤติพรหมจรรย์นะจ๊ะ อยู่มาวันหนึ่ง โอกาสทองท่านฤาษีก็มาถึง คือ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าอัตถทัสสี ได้เสด็จเหาะผ่านอาสมของท่าน ทำให้ท่านฤาษีได้เห็นพระพุทธองค์ ผู้ทรงรุ่งเรืองด้วยพระจัพพรรณรังสี ที่ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า ขณะที่ดวงตาทอดทัศนาพุทธลีลา ดวงใจก็ก่อเกิดพลังความศรัทธา เลื่อมใสอันยิ่งใหญ่ ได้ยกมือทั้งสองขึ้นประคองอัญชลีเหนือเศียรเกล้า พร้อมกันนอบน้อมระลึกนึกถึง พระพุทธองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพระพุทธองค์ปรารถนาจะได้สักการะบูชาพระองค์ เขาได้โปรดเมตตามารับภิกษาด้วยเถิด พระบรมศาสดาทรงทราบวาระจิตของท่านฤาษี จึงเสด็จลงมาประทับยืนอยู่หน้าอาสรมของฤาษี ถ้าฤาษีเห็นเช่นนั้น ก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเพิ่มขึ้นทับทวี รีบกุลีกุจอจัดแจงอาสนะที่ประทับถวายแด่พระพุทธองค์ แล้วก็น้อมผลไม้ที่มีรสเลิศ ที่คัดสรรมาอย่างดีแล้ว ถวายแด่พระพุทธองค์ โดยผลบุญที่ได้ทำในครั้งนี้ ส่งผลให้ท่านฤาษี เวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในสองภพภูมิเท่านั้น คือในเทวโลกและในมนุษยโลกเท่านั้น ไม่มีโอกาสพลัดตกในอบายภูมิเลย ต่อมาในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็ถือกำเนิดในตระกูลนายหัตถาจารย์ ซึ่งเป็นตระกูลควานช้าง ประจำแคว้นโกศล มีชื่อว่าวิชิตเสนะ พระท่านโตเป็นหนุ่มก็ได้เห็นนายหัตถาจารย์ ผู้เป็นลุงสองท่าน ออกบวชในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อบวชแล้ว ทั้งสองท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม จนสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ วิชิตเสนะหนุ่มน้อย เห็นแล้วก็อยากใช้ชีวิตอย่างหลงลุงบ้าง ไม่อยากครองเรือน ถึงแม้ว่าตนจะเรียนศิลปะวิทยาของนายควานช้าง จนจบแล้วก็ตาม มีแต่อยากจะเจริญรอยตามหลวงลุงทั้งสอง ที่ได้ออกบวชไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่ก็เป็นเพราะนิสัยที่เคยออกบวชมาข้ามชาติ ทำให้ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ ยิ่งเมื่อได้เห็นปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์ ที่ทรงแสดงในวาระต่างๆ ก็ยังมีความเลื่อมใสศรัทธา มากยิ่งขึ้น จึงตัดสินใจออกบวชทันที โดยฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงลุงทั้งสององค์ เมื่อบวชแล้วก็เป็นพระ ที่รักในการฝึกฝนอบรมตนเอง ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรที่งดงาม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ว่าหลวงลุงทั้งสอง จะแนะนำสั่งสอนอะไรก็รับฟังด้วยความเคารพ และนำไปปฏิบัติตามโดยไม่มีข้อแม้เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ความที่ท่านเป็นพระที่ว่าง่าย ทำให้สามารถปรับปรุงแก้ไข ข้อบกพร่องของตัวเองได้รวดเร็ว บวชได้มีกี่พรรษากิเลสอาสวะ ที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน ก็ถูกขัดเกลาจนเบาบาง ผลการปฏิบัติธรรมก็รุดหน้าเรื่อยไป จนในที่สุด ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เห็นไหมจ๊ะ ว่าการจะให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นความปรารถนาที่สูงที่สุด ของมวลมนุษยชาตินั้น ต้องเริ่มต้นจากก้าวแรก โดยทานบารมีเสมอ ทานบารมีนี้ ถือได้ว่าเป็นของสากลที่ทุกคนทำได้ และผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของคนหมู่มาก แต่อยากเป็นที่รักของมนุษย์และเทวา ก็ให้หมั่นทำทานเอาไว้ ยิ่งให้ก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็น แต่ก็จะลืมเป้าหมายหลัก คือ ทำทานเพื่อกำจัดความตระหนี่ออกจากใจ ซึ่งก็มีอานิสงส์ตามมาก็คือ เมื่อลงมือนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ก็สามารถเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย ดังนั้น เวลาที่ผ่านไปในแต่ละวัน อย่าให้ผ่านไปเปล่านะจ๊ะ ต้องรู้จักฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาด้วยการให้ทาน และสำรวมระวังในการรักษาศีล มันฝึกฝนอบรมใจให้หยุดนิ่งอยู่ตลอดเวลา จะได้เป็นบุญญาณิธิ คือขุมทรัพย์ที่จะหนุนนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง และสว่างไสวในสังสารวัฏไปตลอดทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์